สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับแอดมินค่ะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่ง landing ค่ะลูกค้า คันนี้นะคะบอกได้เลยว่าเป็นคันที่ไม่รีวิวไม่ได้เลยนะคะ BMW R1250 GS Adventure ค่ะ ตัวนี้เป็นสี Trophy นะคะ ความพิเศษสุดๆ ของคันนี้เลยก็คือเลขไมล์นั่นเองค่ะ คันนี้เป็นรถปี 2023 นะคะ ออปชันก็คือครบทุกอย่างนะคะ จอสี TFT ABS Pro Keyless Quick Shifter ค่ะ ฟิล์มหน้าจอคือยังไม่ได้ลอกออกเลยนะคะลูกค้า เลขไมล์คันนี้เพียง 481 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ บอกได้เลยว่าเลขไมล์น้อยกว่ารถ demo นะคะ คันนี้ไม่ใช่รถ demo นะคะ เป็นรถที่เจ้าของออก 0 กิโลจากศูนย์แล้วก็ใช้ไป 481 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวแอดมินเจนขอสตาร์ทเครื่องก่อนนะคะ แอดมินบอกได้เลยค่ะลูกค้าว่าถ้าพลาดคันนี้ไปลูกค้าไม่สามารถหาสเปคนี้ได้อีกแล้วนะคะ BMW R1250 GS Adventure สี Trophy ค่ะ สีของตัวรถนะคะ ก็จะเป็นขาวตัดกับน้ำเงินตัดกับแดงแบบนี้ตามแบบฉบับของ Trophy เลยนะคะ นี่ค่ะปากนกสีขาวนะคะ สติกเกอร์ GS Trophy นะคะถังน้ำมันค่ะจะเป็นสีน้ำเงินมีประกาย glitter นะคะแล้วก็จะเป็นคำว่า 1250 ค่ะคาดกลางถังน้ำมันก็จะเป็นสีขาวแบบนี้เลย เบาะก็จะเป็นเบาะของตัว Trophy นะคะ จะเป็นเบาะก็คือเข้ากันกับตัวรถเลยค่ะสำหรับ Trophy นะคะก็จะเป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น1,300นั่นเองนะคะ ไฟหน้าก็จะเป็น BMW LED เป็นรุ่นที่กระดกได้แล้ว แล้วก็เลี้ยวตามโค้งได้นะคะ ไฟเลี้ยวหน้าก็จะเป็น LED หมดแล้วค่ะ การ์ดแฮนด์ก็จะเป็นสีขาวนะคะ ลูกค้าปั๊มค่ะสีทองแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะไปดูความสดใหม่ของรถนะคะ ของแต่งนะคะก็จะมีปี๊บ3ใบค่ะของ BMW นะคะปี๊บทั้ง 3 ใบก็คือใช้กุญแจดอกเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็ปี๊บทั้ง 3 ใบได้ทำการ wrap สติกเกอร์เรียบร้อยแล้วนะคะก็คือลวดลายก็คือเข้ากันกับตัวรถเลยค่ะ crash bar บนล่าง BMW ไฟสปอตไลท์นะคะ เป็น BMW รุ่น Minor Change นะคะ เป็นรุ่นไฟหน้าดวงใหญ่นะคะ แล้วก็ชิวหน้าเปลี่ยนมาปกติ Trophy จะเป็นชิวหน้าสั้นๆนะคะ ตัวนี้ก็คือเปลี่ยนเป็นชิวหน้าสูงนะคะของ BMW ค่ะ ให้ดูความสดใหม่ของรถค่ะลูกค้าเลขไมล์400 กิโลเมตรแท้ๆเลยนะคะ รับประกันเลขไมล์แท้แน่นอนค่ะ ให้ดูจานค่ะลูกค้า นี่นะคะ ดูจานนะคะ ดูเครื่องค่ะ นี่ค่ะ บอกได้เลยนะคะว่า ใหม่มากๆนะคะคันนี้นะคะ ลูกค้าให้ดูยางค่ะ เจ้าของก็คือออกมาแล้วก็ไม่มีเวลาได้ขับเลยนะคะ นี่ค่ะลูกค้าให้ดูนะคะ หม้อน้ำค่ะ ไม่มีแบบตำหนิร่องรอยอะไรเลยนะคะ ตัวรถทั้งคันนะคะ สภาพคือป้ายแดงคันนี้สภาพคือป้ายแดงเลยนะคะ ลูกค้ารถทั้งคันนะคะ เนียนกริบมากๆค่ะ นี่ค่ะ ยางก็เป็นยางติดรถนะคะ รถของเขาเป็นปี 2023 นะคะ มีวารันตีจาก BMW 5 ปี วารันตีจะเหลือถึงเดือน 10 ปี 28 นะคะ ก็คือได้ไปใช้ต่อยาวๆค่ะลูกค้า ใช้แบบสบายใจได้เลยนะคะ ใครที่ไม่ชอบตัว 1,300 หรือว่าไม่อยากรอ GSA 1,300 นะคะ ต้องนี่เลยค่ะ Trophy นะคะ ลูกค้า สีสวยมากนะคะ เคยได้มา 1 คันนะคะ ปลิวค่ะ วันเดียวปลิวเลยนะคะ นี่ค่ะลูกค้าใหม่มากนะคะ มาร์กจากศูนย์ตรงทุกจุดค่ะ ค่ะตั้งคู่ทุกอย่างนะคะ เครื่องคือเนียนๆ คันนี้คือสภาพป้ายแดงค่ะ ให้ดูจานเบรกค่ะ ยางค่ะลูกค้า สมเหตุสมผลแน่นอนนะคะ เลขไมล์480 กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะ ดูคอท่อค่ะ มาร์กจากศูนย์ตรงทุกจุดค่ะ ตัว normal นะคะ เป็นตัวสูงค่ะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่สูง 170 เซนติเมตรนะคะ นี่ค่ะ ปุ่มประกับทุกอย่างค่ะ สติกเกอร์คือยังไม่ได้ลอกออกเลยใหม่มากๆนะคะ ดูถังน้ำมันค่ะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ สวยสดงดงามนะคะสำหรับคันนี้นะคะ พลาดไปรับรองหาให้ไม่ได้อีกแล้วนะคะ สเปคแบบนี้ค่ะลูกค้า ไฟเลี้ยวหลังเป็น LED นะคะ เดี๋ยวให้ดูจานเบรกหลังค่ะ นี่ค่ะ กริบกริบค่ะ รถสดมากจริงๆค่ะสำหรับราคาค่าตัวตารางการดาวการผ่อนเดี๋ยวแอดมินเจนมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้เช่นเดิมลูกค้าที่สนใจโทรหรือทักไลน์ได้เลย รีบโทรมาได้เลยนะคะ อยู่ไม่นานแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่คันหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ